สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบมีสองอัปเดตด้วยกันนะครับ อัปเดตแรกคิวงานเบิกฤกษ์เบิกชัยขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตแรกในเดือนกรกฎาคมของน้องลีโออธิปน้องมีคิวงานขึ้นห้างดังในงานราชบุรีดีต่อใจครั้งที่หนึ่งณลานโปรโมชั่นชั้น จี เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร น้องจะขึ้นเวทีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับ อัปเดตที่สองน้องมีโพสต์ล่าสุดในวันนี้อยู่หนึ่งโพสต์เป็นข้อความดีๆ
จำช่วงเวลาที่ลำบากเอาไว้ ในวันที่สำเร็จจะรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน
หลังจากที่น้องโพสต์นี้ออกไปก็มีแม่ๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นตัวอย่างเช่นคุณแม่ทิติพรบอกว่า
ถูกต้องครับลูก
คุณแม่ละอองบอกว่า
ดีมากครับ คิดดีมาก ขอให้หนูเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นครับ
คุณแม่วราภาบอกว่า
จริงทุกอย่างการเดินทางไม่เรียบง่าย ไม่สบายสวยหรู อยู่ที่เราจะอดทนนานเท่าไหร่ จึงจะประสบความสำเร็จครับ
และคุณแม่ดวงมาลีบอกว่า
ใช่ลูก หนูน่ารักเก่ง มีจิตสำนึกดีตลอดมา จึงมีแม่ๆที่รักหนูเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ขอให้โด่งดังปังๆตลอดไปและนานเท่านานครับ
ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างความคิดเห็นดีๆที่ใต้โพสต์นี้ของน้องนะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิป